สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่ผมว่าน่าจะโดนใจหลาย ๆ คนที่ตามโลกคริปโตอยู่ คือเรื่องการวิเคราะห์แนวโน้มของ Dogecoin ครับ โดยเฉพาะการมองย้อนไปดูรูปแบบในอดีตของมัน
สวัสดีค่ะ ก็น่าสนใจมากค่ะหัวข้อนี้
ครับ คือเราได้ข้อมูลมาเป็นบทวิเคราะห์ชิ้นหนึ่งเลยนะฮะ ที่เขาตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจมาก ว่า เอ๊ะ มันมีความเป็นไปได้ไหมที่ Dogecoin เนี่ยกำลังจะเคลื่อนไหวครั้งสำคัญ
อืม
โดยเขาไปเทียบกับสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อปี 2017 และก็ปี 2021 นะครับ 2 ปีนั้นที่ราคาเหรียญนี้แบบว่าผันผวนสุดๆเลย
ใช่ค่ะจำได้เลย2 ปีนั้นนี่เป็นข่าวใหญ่มาก
ใช่ไหมครับ ทีนี้คำถามหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือว่า ถ้าประวัติศาสตร์มันกำลังจะซ้ำรอย หรือบอกว่าแค่คล้ายๆเดิมเหมือนปี 2017 กับ 2021 ตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาว่ามาจริง ๆ เนี่ย แนวโน้ม Dogecoin มันจะเป็นยังไงต่อ เอาละครับ มาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันดู
ค่ะ คือต้องบอกว่าแนวคิดเรื่องการมองหารูปแบบในอดีต หรือที่เรียกกันว่า technical analysis นะคะ มันเป็นเครื่องมือที่นักลงทุนเขาใช้กันอยู่แล้วนะคะ ใช้กันแพร่หลายเลย ไม่ใช่แค่คริปโตนะคะ พวกตลาดหุ้นหรือสินค้าโภคภัณฑ์เขาก็ใช้กัน คือหลักการมันก็basic basic อะค่ะ คือเชื่อว่าพฤติกรรมราคาในอดีต
อืม
อาจจะพอให้เบาะแสอะไรบางอย่างเกี่ยวกับอนาคตได้บ้าง
ครับครับเข้าใจได้
แต่ว่านะคะสิ่งสำคัญเลยที่ต้องย้ำกันไว้ก่อนเลย คือแหล่งข้อมูลนี้เขาก็บอกเหมือนกันนะ ว่านี่เป็นการนำเสนอแบบความเป็นไปได้เฉยๆนะคะ มันอิงจากสมมุติฐานว่า เออ ถ้ารูปแบบเดิมมันเกิดอีกครั้งล่ะ จะเป็นยังไง
อืม
ไม่ใช่การการันตีนะคะ ไม่ใช่พยากรณ์แบบฟันธง
อ๋อโอเค
ค่ะ แล้วที่เขายกปี 2017 กับ 2021 มาเนี่ย ก็เพราะมันเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจ คือมันมีลักษณะบางอย่างที่เขามองว่า เอ๊ะ มันคล้ายๆกับตอนนี้
เข้าใจครับ คือมองเป็นเคสตัวอย่างจากอดีต แล้วมาดูว่าปัจจุบันมีอะไรคล้ายกันไหม แล้วถ้ามันไปทางเดียวกันเนี่ย ผลอาจจะเป็นยังไงทีนี้แหล่งข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยครับเขาชี้ไปที่รายละเอียดทางเทคนิคอะไรเป็นพิเศษครับ ที่บอกว่ามันคล้ายกับปี 2017 กับ 2021 นะครับ
อ๋อค่ะ ตามข้อมูลที่เราดูมาเนี่ยนะคะ บทวิเคราะห์นี้เขาจะเน้นไปที่เรื่องของโครงสร้างราคา
โครงสร้างราคา price structure
ใช่ค่ะ price structure แล้วก็มี indicator ทางเทคนิคบางตัวเขาชี้ว่าก่อนที่ Dogecoin ราคาเขาจะปรับตัวขึ้นแรงๆอะค่ะ ทั้งปี 2017 แล้วก็ 2021 เลยนะ มันจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ราคาเขาเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ
อืม
หรือที่เขาเรียกว่า consolidation phase หรือบางทีก็เรียกว่า sideways movement นะคะ คือมันจะนิ่ง ๆ อยู่อย่างนั้นนานพอสมควรเลย เหมือนแบบว่าเก็บแรงสะสมพลังอะไรแบบนั้นนะคะ
อ๋อ ครับครับนึกภาพออก
ในปี 2017 นะคะ ช่วงก่อนที่ราคาจะพุ่งทะยานเลยเนี่ย ราคา Dogecoin นี่คือเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ นานหลายเดือนเลยค่ะ ปริมาณการซื้อขายหรือ volume อะค่ะ ก็ค่อนข้างแบบว่าเบาบางมาก
อือฮึ
ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยๆว่า เออ ตลาดยังแบบงงๆ อยู่ ยังไม่เลือกทางชัดเจน แต่พอราคามันสามารถแบบปึ้ง ทะลุกรอบแนวต้านด้านบนขึ้นไปได้ พร้อมกับ volume ที่มันเพิ่มขึ้นแบบชัดเจน มีนัยสำคัญ
ครับ
อันนั้นแหละค่ะเป็นสัญญาณเริ่มต้นเลยว่าเอาล่ะ เริ่มรอบใหญ่แล้ว
โห ชัดเจนเลย
ค่ะ พอมาถึงช่วงก่อนปี 2021 ก็มีลักษณะคล้ายๆกันนี่ค่ะ คือมีช่วงที่ราคาแกว่งๆในกรอบ หรือบางทีอาจจะค่อยๆ ซึมลงนะ แต่ก็ยังวนๆ อยู่ในโซนราคาเดิมๆ นานหลายเดือนเหมือนกัน แหล่งข้อมูลเขาก็ชี้ไปที่indicator อย่าง Bollinger Band นะคะ ที่มันบีบตัวแคบเข้ามามาก
อ๋อ ไอ้ที่เส้นมันบีบบีบเข้าหากัน
ใช่ค่ะ เขาเรียก Bollinger Band Squeeze ซึ่งปกติแล้วเนี่ยพอเกิดแบบนี้ปุ๊บ มันมักจะตามมาด้วยการเคลื่อนไหวของราคาที่รุนแรง ไม่ว่าจะขึ้นหรือลงนะคะ แต่ในกรณีของปี 2021 เนี่ย คือมันทะยานขึ้นไปเลย
น่าสนใจมากครับ คือมีช่วงสะสมพลังนานๆ เหมือนกันทั้งสองครั้ง ก่อนที่จะเกิดการระเบิดของราคา แล้วแหล่งข้อมูลเขาบอกว่า ณ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังเห็นสัญญาณคล้ายๆ กันแบบนั้นอยู่เหรอครับ
ใช่ค่ะ บทวิเคราะห์เขาระบุแบบนั้นเลยค่ะว่าในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย ราคา Dogecoin ก็มีลักษณะของการเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ คล้ายๆ กับช่วงก่อนปี 2017 แล้วก็ 2021 อีกครั้งหนึ่ง
โอ้
คือถึงแม้ระดับราคามันจะต่างกันเยอะนะคะ แต่พฤติกรรมหรือโครงสร้างการเคลื่อนไหวของราคาเนี่ยเขามองว่ามันมีความคล้ายคลึงกันอยู่ เขาอาจจะดูกราฟรายสัปดาห์หรือรายเดือนเพื่อมองภาพใหญ่ ๆ นะคะ
ครับครับ
แล้วก็นอกจากนี้แหล่งข้อมูลอาจจะอ้างถึงพวก indicator ที่วัดโมเมนตัมบางตัวด้วยค่ะ อย่างเช่น MACD
MACD
ค่ะ หรือ RSI ที่กำลังแสดงสัญญาณบางอย่างที่มันคล้ายๆ กับช่วงก่อนที่ราคาจะพุ่งขึ้นในอดีต เช่นแบบว่า MACD กำลังจะตัดเส้น Signal Line ขึ้นมาจากข้างล่าง หรือว่า RSI ที่มันอยู่ในโซนแบบขายมากเกินไป Oversold มานานแล้ว แล้วเริ่มมีสัญญาณแบบจะกลับตัวขึ้น
อืม
ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเขาก็ตีความว่าเป็นสัญญาณว่า เอ๊ะ การสะสมพลังนี่มันอาจจะใกล้จบแล้วนะ อาจจะเตรียมพร้อมสำหรับการเคลื่อนไหวครั้งใหม่ ถ้ารูปแบบเดิมมันทำงานอีกครั้งนะคะ
การเปรียบเทียบแบบนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับ เพราะว่าปี 2017 กับ 2021 เนี่ย โอ้โห ถือเป็นปีที่ Dogecoin นี่สร้างปรากฏการณ์จริง ๆ การปรับตัวขึ้นมันรุนแรงมากจริง ๆ ครับจำได้เลยช่วงปี 2021 นี้มันมีเรื่องบุคคลที่มีชื่อเสียงเข้ามาเกี่ยวข้องเยอะด้วยใช่ไหมครับตอนนั้น
ถูกต้องเลยค่ะ อันนั้นเป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก แล้วก็อาจจะเป็นข้อแตกต่างที่สำคัญด้วยนะคะ คือในปี 2017 เนี่ย การขึ้นอาจจะมาจากปัจจัยในตลาดคริปโตเองเป็นส่วนใหญ่ แต่พอมาปี 2021 เนี่ย ปฏิเสธไม่ได้เลยว่า อิทธิพลจากคนนอก โดยเฉพาะการทวีตของคุณอีลอน มัสก์ล่ะค่ะ
ใช่เลยเลย
มีส่วนอย่างมากเลยค่ะ ในการกระตุ้นราคาแล้วก็สร้างกระแสความสนใจในวงกว้างมาก
จริงครับ ตอนนั้นนี่ทวีตทีราคาพุ่งทีเลย
ๆ ใช่ค่ะ ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าโครงสร้างทางเทคนิคตามที่แหล่งข้อมูลเขาวิเคราะห์มา มันอาจจะดูคล้ายๆกัน แต่คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วปัจจัยกระตุ้นหรือ catalyst ในครั้งนี้ล่ะ มันจะเป็นอะไร คือรูปแบบทางเทคนิคอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะไม่พอที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวรุนแรงมากๆ แบบเดิมได้นะคะ ถ้ามันไม่มีปัจจัยพื้นฐานหรือว่า sentiment อารมณ์ตลาดมาช่วยสนับสนุนด้วย
นั่นน่ะสิครับ คือการวิเคราะห์ทางเทคนิคบอกเราถึงความเป็นไปได้จากรูปแบบกราฟ แต่ไม่ได้บอกว่าอะไรจะเป็นตัวมาจุดชนวนให้รูปแบบนั้นมันทำงานขึ้นมาจริง ๆ แล้วในแหล่งข้อมูลที่เราได้มานี่เขาได้พูดถึงปัจจัยกระตุ้นที่อาจจะเกิดขึ้นในปัจจุบันไว้บ้างไหมครับ
เท่าที่ดูจากข้อมูลที่ได้มานะคะ ดูเหมือนเขาจะเน้นไปที่การวิเคราะห์ทางเทคนิคเป็นหลักเลยค่ะ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องปัจจัยกระตุ้นเท่าไหร่ แต่ว่าถ้ามองโดยทั่วไปแล้วเนี่ย ปัจจัยที่อาจจะส่งผลต่อ Dogecoin ได้ มันก็มีหลายหลายหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ เช่น อาจจะเป็นเรื่องการพัฒนาทางเทคโนโลยีของตัวเหรียญเอง แม้ว่า Dogecoin อาจจะไม่ได้เน้นเรื่องนี้มากเท่าเหรียญอื่น ๆ ก็ตาม
ครับ
หรือว่าการยอมรับในการเอาไปใช้งานที่เพิ่มขึ้น มีข่าวสารเชิงบวก หรือแม้แต่กระแสในโซเชียลมีเดีย ซึ่งอันนี้เป็นปัจจัยที่แบบว่าส่งผลต่อ Dogecoin ได้ง่ายเป็นพิเศษเลย
ใช่เลยครับ เหรียญนี้กับโซเชียลนี่คู่กัน
จริงค่ะ หรืออาจจะเป็นปัจจัยใหญ่ ๆ อย่างปัจจัยมหภาค เช่น ทิศทางของตลาดคริปโตโดยรวม ถ้าเกิดว่าตลาดกระทิงหรือ bull market มันกลับมาชัดเจนเนี่ย เหรียญอย่าง Dogecoin ที่มีชุมชนใหญ่แล้วก็เป็นที่รู้จักมาก ๆ อยู่แล้ว ก็อาจจะได้รับอานิสงส์ไปด้วย แต่ทั้งหมดนี้ก็ยังเป็นแค่การคาดการณ์นะคะ
แต่ก็นั่นแหละครับ ในทางกลับกัน สภาพแวดล้อมปัจจุบันมันก็ต่างจากปี 2017 หรือ 2021 ไปเยอะเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องกฎระเบียบต่างๆ ที่ดูจะเข้มงวดขึ้นเรื่อยๆ การแข่งขันจากเหรียญมีมอื่นๆ โอ้โห ตอนนี้เยอะมาก
เยอะจริง ๆ ค่ะ
หรือแม้แต่สภาวะเศรษฐกิจโลกโดยรวม ที่อาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยเหมือนช่วงก่อนหน้านั้นเท่าไหร่ ปัจจัยพวกเนี้ยมันจะทำให้รูปแบบทางเทคนิคที่ว่าคล้ายกันเนี่ย มันไม่ทำงานเหมือนเดิมได้ไหมครับ
เป็นประเด็นที่สำคัญมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็เป็นข้อจำกัดของการใช้ข้อมูลในอดีต มาคาดการณ์อนาคตโดยตรงเลย สภาพแวดล้อมมันเปลี่ยนไปตลอดเวลาจริง ๆ ค่ะ อย่างที่บอกกฎระเบียบเข้มงวดขึ้น ก็อาจจะจำกัดการเก็งกำไรบางอย่างไป การมีเหรียญคู่แข่งเยอะขึ้น ก็หมายความว่าเงินทุน หรือกระแสความสนใจมันอาจจะกระจายออกไป ไม่ได้เทมาที่ Dogecoin เหรียญเดียวเหมือนช่วงแรก ๆ แล้ว
อืม จริงด้วย
ดังนั้นเนี่ยแม้ว่าโครงสร้างทางเทคนิคจะดูคล้ายกันเป๊ะเลย แต่ผลลัพธ์สุดท้ายมันอาจจะไม่ออกมาเหมือนเดิมก็ได้ หรืออาจจะต้องใช้เวลานานกว่าเดิม หรือความรุนแรงของการเคลื่อนไหวอาจจะน้อยลง อันนี้คือสิ่งที่ต้องพิจารณาควบคู่กันไปเสมอเลยค่ะ จะดูแค่กราฟอย่างเดียวไม่ได้เลย
เหมือนกับคำที่เขาชอบพูดกันว่า ประวัติศาสตร์อาจจะไม่ได้ซ้ำรอยเดิมเป๊ะๆแต่ว่าอาจจะแค่คล้องจองกันอะไรแบบนั้นหรือเปล่าครับ คืออาจจะมีเค้าโครงคล้ายๆเดิม แต่รายละเอียดผลลัพธ์สุดท้าย อาจจะต่างกันไป
ใช่เลยค่ะ เป็นคำเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนดีค่ะ การวิเคราะห์ทางเทคนิคจากข้อมูลในอดีตเนี่ยมันช่วยให้เราเห็นความเป็นไปได้นะคะ แล้วก็เห็นกรอบความคิดในการเฝ้าระวัง แต่ว่ามันไม่ใช่บทสรุปสุดท้าย เราต้องเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปประกอบกับปัจจัยอื่น ๆ ในปัจจุบันด้วย ทั้งปัจจัยพื้นฐาน สภาวะตลาด แล้วก็ความเสี่ยงต่างๆ ที่มันมีอยู่ณตอนนี้ค่ะ
ครับ แล้วถ้ามองในมุมของคนที่ติดตาม Dogecoin อยู่ ไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนหรือแค่คนที่สนใจเฉยๆก็ตาม ข้อมูลลักษณะนี้จากแหล่งข่าวเนี่ยควรจะเอาไปปรับใช้อย่างไรดีครับ เพราะว่าพาดหัวข่าวที่ว่า Dogecoin กำลังจะพุ่งอย่างรุนแรงหากประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ฟังแล้วมันก็ดูแบบน่าตื่นเต้น แล้วก็อาจจะชี้นำได้ง่ายเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ต้องกลับไปดูที่เงื่อนไขสำคัญที่สุดที่เขาใส่ไว้เลยคือคำว่าหากประวัติศาสตร์ซ้ำรอย ซึ่งมันคือคำว่าหากตัวใหญ่ ๆ เลยนะคะ มันเป็นแค่สมมติฐานไม่ใช่ข้อเท็จจริง
ครับ
การตีความข้อมูลนี้ควรจะเป็นไปในลักษณะของการเฝ้าระวังมากกว่าการเชื่อมั่นจนเกินไปนะคะ
อ๋อ เฝ้าระวังไม่ใช่เชื่อมั่น
ค่ะ คือถ้าเห็นว่ารูปแบบทางเทคนิคที่แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้เป้ามาเนี่ย มันกำลังก่อตัวจริง ๆ นะ ก็อาจจะใช้เป็นสัญญาณให้เราติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดมากขึ้นอีกนิดหนึ่ง ลองไปศึกษาปัจจัยอื่น ๆ เพิ่มเติมดูว่า เอ๊ะ มันมีอะไรมาสนับสนุนหรือมาหักล้างความเป็นไปได้นี้หรือเปล่า เช่น มีข่าวอะไรเกี่ยวกับ Dogecoin ออกมาไหม ตลาดคริปโตโดยรวมตอนนี้เป็นยังไง มีสัญญาณของเงินทุนไหลเข้าหรือยังอะไรแบบนี้นะคะ
ครับครับ
ไม่ควรใช้ข้อมูลนี้เป็นเหตุผลหลักเพียงอย่างเดียวในการตัดสินใจซื้อหรือขายเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับสินทรัพย์ที่มันผันผวนสูงมากๆอย่าง Dogecoin เนี่ย ต้องประเมินความเสี่ยงที่ตัวเองยอมรับได้ด้วย แล้วก็พิจารณาจากภาพรวมทั้งหมดค่ะ มองว่ามันเป็นหนึ่งในตัวชี้วัดที่น่าสนใจเฉยๆ ไม่ใช่ตัวชี้วัดเดียวเท่านั้น
เข้าใจเลยครับ คือเป็นเหมือนข้อมูลประกอบการพิจารณาที่กระตุ้นให้เราไปหาข้อมูลเพิ่ม แล้วก็จับตาดูอย่างมีเหตุมีผลมากขึ้น ไม่ใช่เห็นพาดหัวปุ๊บกระโดดเข้าไปเลยทันที
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ การวิเคราะห์ทางเทคนิคที่ดีเนี่ยควรจะใช้ร่วมกับการบริหารความเสี่ยงหรือ risk management แล้วก็การพิจารณาปัจจัยอื่น ๆ ประกอบเสมอค่ะ มันคือการพยายามเพิ่มโอกาส แต่ไม่ใช่การการันตีความสำเร็จนะคะ
ครับ พอเราได้พิจารณาทั้งตัวบทวิเคราะห์ที่อ้างอิงประวัติศาสตร์ แล้วก็บริบทแวดล้อมในปัจจุบันด้วยแล้ว ภาพมันก็ชัดเจนขึ้นนะครับว่า การมองย้อนอดีตเนี่ยมันให้บทเรียนแล้วก็มุมมองที่น่าสนใจจริง ๆ แต่ก็ต้องปรับต้อง adapt ให้เข้ากับความเป็นจริงในปัจจุบันด้วยเสมอ
ใช่เลยค่ะ การเรียนรู้จากอดีตเป็นสิ่งที่ดีเสมอในทุกๆ เรื่องนะคะ รวมถึงเรื่องการลงทุนด้วย มันช่วยให้เราเห็นวงจรหรือพฤติกรรมที่แบบว่ามันอาจจะเกิดขึ้นซ้ำได้นะ แต่การเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นสัจธรรมเหมือนกันค่ะ ดังนั้นการปรับตัวแล้วก็มองไปข้างหน้า โดยอาศัยข้อมูลทั้งจากอดีตและปัจจุบันเนี่ย น่าจะเป็นแนวทางที่สมเหตุสมผลที่สุดค่ะ
โอเคครับ พอจะเห็นภาพรวมจากการเจาะลึกข้อมูลชิ้นนี้กันแล้วนะครับ สรุปได้ว่าแหล่งข้อมูลนี้กำลังชี้ให้เห็นว่า รูปแบบราคาแล้วก็การสะสมพลังของ Dogecoin ในปัจจุบันเนี่ย มันมีความคล้ายคลึงกับช่วงก่อนการปรับตัวขึ้นครั้งใหญ่ ๆ ในปี 2017 และก็ 2021 ซึ่งถ้าหากรูปแบบนี้มันดำเนินไปเหมือนเดิมจริง ๆ ก็อาจนำไปสู่การเคลื่อนไหวของราคาที่น่าจับตามอง แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่าอย่างไรกันนะ
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือแม้ว่าแนวคิดเรื่องรูปแบบทางประวัติศาสตร์ที่มันซ้ำรอยเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่น่าดึงดูดใจนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องมือที่นักวิเคราะห์เขาก็ใช้กันจริง ๆ นั่นแหละ แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องไม่ลืมว่า มันเป็นเพียงส่วนหนึ่งของภาพทั้งหมดเท่านั้นเองค่ะ ตลาดมันมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา มีผู้เล่นหน้าใหม่เข้ามา มีเทคโนโลยีใหม่ ๆ เกิดขึ้น มีกฎเกณฑ์ใหม่ ๆ ออกมา ปัจจัยพวกนี้ล้วนส่งผลกระทบต่อราคาได้ทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ จริงด้วย
แบบในอดีตเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันอาจจะทำให้เรามองข้ามปัจจัยสำคัญอื่น ๆ ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไป ซึ่งไอ้ปัจจัยปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะมีอิทธิพลมากกว่ารูปแบบในอดีตไปแล้วก็ได้ มันเหมือนกับการขับรถโดยที่เรามองแต่กระจกหลังอย่างเดียวอะค่ะ อาจจะเห็นว่าเออเราเคยผ่านอะไรมาบ้างนะ แต่ก็อาจจะพลาดสิ่งที่มันอยู่ข้างหน้าเราไปได้ง่ายๆเลย
โอ้โห เปรียบเทียบได้เห็นภาพเลยครับ
ค่ะ ดังนั้นคำถามที่เราอาจจะต้องกลับไปขบคิดกันต่อหลังจากที่ได้พิจารณาข้อมูลนี้แล้วก็คือว่า นอกเหนือจากความเป็นไปได้ที่ไอ้วัฏจักรหรือรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นในปี 2017 และ 2021 มันจะกลับมามีบทบาท ตามที่แหล่งข้อมูลนี้เขาให้ความสำคัญมากๆแล้วเนี่ย มันยังจะมีปัจจัยขับเคลื่อนใหม่ๆ หรือความเสี่ยงใหม่ๆ อะไรอีกบ้าง ที่อาจจะเข้ามามีอิทธิพลอย่างมีนัยสำคัญ ต่อเส้นทางของ Dogecoin ในยุคปัจจุบันแล้วก็อนาคตที่มันแตกต่างไปจากช่วงเวลาเหล่านั้น การลองพิจารณาคำถามนี้นะคะ น่าจะช่วยให้เรามองภาพรวมของ Dogecoin ได้อย่างรอบด้าน แล้วก็สมดุลมากยิ่งขึ้นค่ะ
เป็นคำถามชวนคิดที่ดีมากเลยครับสำหรับการพิจารณาเรื่องนี้ต่อไป ขอบคุณมากครับสำหรับข้อมูลเชิงลึกวันนี้
ยินดีค่ะ